บนเส้นทางที่ต้องการการควบคุม แม้ทางจะยากแค่ไหน แม้เบื้องหน้าจะต้องเจออะไร Nissan Navara Double Cab ลุยทุกสถานการณ์แกร่ง ปลอดภัยด้วย Intelligent Safety Shield เทคโนโลยี ใน Nissan Navara